ครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกุ้งสุธิรัตน์ในรายการอึ้งทึ่งเสียวครับและอย่าลืมครับวันนี้ใครๆก็ดูช่อง8ครับคุณผู้ชมเชื่อในเรื่องคำสัญญาไหมครับคำสัญญานะครับถ้าเราได้สัญญาไว้กับใครหรือกระทั่งสัญญาไว้กับตัวเองนี่นะครับถ้าเราไม่รักษามันไว้หรือเราไม่ทำตามคำสัญญานี่นะครับคำสัญญานั้นมันก็เป็นแค่เพียงลมปากเท่านั้นเองครับและที่ผมพูดถึงเรื่องคำสัญญานั้นก็เพราะว่าที่จังหวัดขอนแก่นแห่งนี้นะครับ มีคนที่เขาสัญญาไว้กับสิ่งสิ่งหนึ่งครับไม่น่าเชื่อเลยครับว่าคำสัญญามันจะมีมากมายขนาดนั้นครับและคำสัญญานั้นจะอึ้งทึ่งเสียวขนาดไหนเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชม ไปดูกันครับครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับป้าน้อยครับผมสวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าน้อยครับเขาบอกว่าที่นี่มีสถานที่ที่คนเขามาสัญญาอะไรกันไว้แล้วก็มาทำตามสัญญากันที่นี่เยอะมากเลย
เยอะค่ะ
อยู่ในชุมชนแถวนี้เหรอครับ
จ้ะอยู่ในชุมชนนี้แหละ
แต่เท่าที่ผมเห็นนี่มันมีแต่ป่างั้นเลยนะครับ
ป่าค่ะ
ป้าและที่ว่ามันอยู่ในป่าน่ะอยู่แถวไหน
อยู่ในป่าอยู่แถวนี้จ้ะ
เดี๋ยวป้าพาไปดูนะ
จ้ะ
ป้านำไปเลยไปครับป้าไปเลยครับ
โอเคค่ะ
แล้วสถานที่ที่เขามาทำสัญญานั้นมันจะเป็นยังไงกันล่ะครับเนี่ยแล้วพื้นที่แถวๆนี้มีแต่ป่าชักสงสัยแล้วล่ะครับเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกับพิธีกรสุดหล่อของเรากันเลยครับคุณผู้ชม
โอ้โหคุณผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เปลครับเยอะมากเท่าที่ดูจากสายตาตอนนี้ว่ามีหลายร้อยเปลเกือบเป็นพันเลยครับป้าครับผมเห็น
จ้า
เปลยวนอยู่ในนี้เยอะมากเลยเนี่ยอันนี้คือเขามาทำตามสัญญาเหรอครับ
เขามาตามสัญญาปูที่เขามาขอปูไว้ปูให้เขาได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเขาเลยมาถวายปู
อ๋อมาถวายปู่อะไรครับเนี่ย
จ้า ปู่โสมกับปู่เหมราชค่ะ
ปู่โสมกับปู่เหมราช
จ้า
อยู่ที่นี่ไหมครับป้า
อยู่ค่ะอยู่ด้านในค่ะ
อยู่ด้านใน
จ้า
ป้าพาไปดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ไปเลยครับป้าครับไปครับ
โอ้โหเยอะมากๆเยอะจริงๆอ๋อ จริงๆแล้วเปลยวนเหล่านี้นั้นก็เป็นของตอบแทนคำสัญญาหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าการแก้บนนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชมซึ่งคนที่นี่เขามักจะนิยมมาแก้บนด้วยเปลยวนนั่นเองแหละครับและเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับว่าที่มาที่ไปของการแก้บนด้วยเปลยวนนี้จะเป็นอย่างไรไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชม
ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราอยู่ที่ศาลปู่โสมครับซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านแถวนี้เคารพนับถือกันนะครับและตอนนี้เราอยู่กับแม่อัมพรด้วยซึ่งทราบว่าเป็นคนแรกที่นำเปลมาผูกไว้ที่นี่ครับแม่เป็นเรื่องราวเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับแม่
เข้าฝันจ้ะ
อ๋อเข้าฝัน
เข้าฝันว่าอยากได้โต๊ะจีนแม่อำพรก็เลยโต๊ะจีนมาถวาย
โต๊ะจีนนั้นก็คือ
เปยวนค่ะ
เปลยวน
จ้ะผสมขอโต๊ะจีนอยากได้โต๊ะจีนมาให้แขกนั่งจ้ะ
อยากได้โต๊ะจีนมาให้แขกนั่ง
จ้ะ
แต่ไม่ใช่แขกในปัจจุบันนี้
ใช่ไม่ใช่
แขกปู
เหมื
เอง
อนอยู่คนละภพกันเงี้ยครับ
มันจะจ้า
จ้ะ
เมื่อก่อนตรงนี้เป็นยังไงครับ
เป็นศาลปู่เป็นศาลปู่ตาเฉยๆแล้วพ่อแม่ก็มาทำความสะอาดพ่อแม่ก็มาเฮ็ดศาลให้อีกศาลใหม่
เป็นศาลปู่ อันนี้คือผมเห็นนี่
อันนี้มาเฮ็ดใหม่
ศาลเก่า
ข้างๆนี้อ๋อเปลี่ยนเป็นศาลใหญ่ขึ้น
อันนี้ เป็นเปลี่ยน ศาลใหญ่แล้วก็มาเปลี่ยนศาลนี่จ้ะ
แล้วเคยนับบ้างไหมครับป้าว่าเปยวนเนี่ยมีเยอะขนาดไหน
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนับ
ไม่เคย
ไม่เคย
เป็นพันๆนั่นแหละ
ปกติเนี่ยเห็นเปลยวนเยอะขนาดนี้สถานที่ร่มรื่นขนาดนี้ มีเคยเห็นอะไรหรือมีใครมานอนอะไรบ้างไหมที่
เยอะ คนมานอน
นักศึกษา
อ๋อเป็นคนนะ
นักศึกษา จ้ะนักศึกษาเด็กเด็กนักเรียน
แต่ปกติมันเป็นของปู่มารับแขกปู่นั่นแหละ
รับแขกปู่
จ้ะ
นั่นก็หมายความว่าตามความเชื่อก็คือว่านอกจากคนที่มานอนที่นี่แล้ว
จ้ะ
จ้ะ
มีแขกของปู่ด้วย
จ้ะ
แขกของปู่ปู่ขอว่าเวลาปู่ประชุมปู่มารับแขกปู่
อ๋อจริงๆแล้วความเป็นมาเป็นไปของการรักษาคำสัญญาหรือการแก้บนนั้นก็เป็นแบบนี้นี่เองแหละครับคุณผู้ชม แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เราได้นำเสนอไปในวันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับจะจริงหรือไม่จริงนั้นก็แล้วแต่คุณผู้ชมล่ะครับคุณผู้ชม
ครับคุณผู้ชมและตอนนี้เรามาอีกจุดหนึ่งครับก็คือเป็นศาลเจ้าปู่เหมราชสังเกตดูที่นี่ เมื่อก่อนนี้คือเป็นอะไรครับเมื่อก่อนนี้
เป็นป่า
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 และสังเกตเห็นต้นไม้แต่ละต้นเนี่ย
ต้นเล็ก
มันอยู่ใกล้ๆกันมาก เหมาะสำหรับในการผูกเปลมากเลยอ่ะ
ๆค่ะ
เกิดเอง
อันนี้ เราปลูกกันเองตั้งแต่
เกิดเองจ้ะ
เกิดเองไม่ได้ปลูก
จ้ะ ไม่ได้ปลูกค่ะ
อย่างที่แม่บอกว่า ปู่อยากจะมีโต๊ะจีนไว้รับแขกของปู่เท่าที่ดูเนี่ยมันเยอะมากเปลเยอะมากนั่นหมายความว่าผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าดวงวิญญาณหรือเปล่านะครับว่าที่อยู่ที่เนี่ยอยู่กับปู่เนี่ยในบริเวณนี้ก็เยอะมากเหมือนกัน
ค่ะจ้ะ เยอะคือกันเหมือนกันค่ะ
ในความเข้าใจของพวกเรานะครับต้องบอกว่าตรงนี้นะครับเป็นที่ที่ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จ้ะ
แล้วก็มีบริวารของปู่เนี่ยอยู่ในบริเวณนี้
จ้ะอยู่นี้จ้ะเยอะ
เยอะ เยอะค่ะ
อยากจะนับอยู่บริเวณเนี้ย
ค่ะ
พอได้ไหมเดินดูได้ใช่ไหมครับ
จ้ะ ได้
จะนับถ้วนไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
เพราะเยอะมากจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
เยอะค่ะ
เยอะ
นับไม่ถ้วน
น้ำมาทวนนะคะ
ครับผมถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูก่อนละกันนะครับ
จ้ะ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้พี่กุ้งก็ขอตัวไปนับจำนวนเปลยวนกันก่อนนะครับว่าจะมีเยอะกันขนาดไหนแต่ก่อนจะนับพี่กุ้งก็ได้เจอกับน้องกลุ่มหนึ่งที่มานั่งเล่นในบริเวณนี้เดี๋ยวเราไปถามเขากันดูว่าเขาคิดยังไงกับสถานที่แห่งนี้กันนะครับ
ครับคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับเรามาเห็นคนกลุ่มหนึ่งครับเขามาพักผ่อนอยู่แถวนี้นี่เลยครับถามน้องหน่อยสวัสดีครับน้องครับรู้ไหมว่าที่นี่คืออะไร
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอแต่มีศาลที่นี่นะเห็นไหม
ครับ เห็นครับ
เรามานอนที่นี่บ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
บ่อยทำไมถึงรู้สึกว่าอยากมาที่นี่
เงียบดี
มันเงียบดีฮะก็พูดง่ายๆว่าเรามาที่นี่เพื่อมาพักผ่อนหย่อนใจ
ครับ
หลังจากเลิกเรียนอะไรเงี้ย
ครับ
มาที่เคยมากลางคืนไหม
ไม่เคยครับ
กล้ามาไหม
ไม่กล้าครับ
<laughs> ทำไมถึงไม่กล้า
วังเวง
วังเวงแต่ว่าเวลาช่วงกลางวันเนี่ยถือว่ามาหลบร้อนได้
ครับ
พอควรเลย
ตอนกลางวันเคยหลับอยู่นี่คนเดียว
หลับที่นี่คนเดียวเลยเหรอ น้องมาที่นี่บ่อยไหม
บ่อยครับ
รู้หรือเปล่าครับว่าที่นี่เขามีอะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหรอ เคยเห็นศาลข้างในปะ
เคย
เคยเห็นใช่ไหม
ครับ
โดยปกติเรามาใครครับ
มากับเพื่อน
มากับเพื่อน แล้วมั่นใจใช่ไหมว่าที่นอนเล่นๆอยู่อ่ะเป็นเพื่อนเราทั้งนั้น และนี่ก็คือเรื่องราวของคำสัญญาครับคุณผู้ชมตราบใดที่ ถ้าเราไม่รักษาคำพูดไม่รักษาสัญญาที่เราได้เคยให้ไว้กับสิ่งใดก็แล้วแต่นะครับคำสัญญานั้นมันจะกลายเป็นเพียงแค่ลมปากเท่านั้นเองครับและอย่างที่เราเห็นนะครับ สิ่งที่เห็นด้านหลังนี้ทั้งหมดนี้นะครับเกิดจากคนเหล่านี้ที่เขามีการรักษาคำพูดรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับปู่โสมและปู่เหมราชครับทำให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ด้านหลังผมนี่แหละครับแล้ววันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณป้าน้อยแล้วก็แม่อมพรมากเลยนะครับผมขอบคุณมากครับและผมขอการันตีเลยว่าเรื่อง สัญญาเปลญวนอึ้งทึ่งเสียวครับ